ซึ่ง ประเพณีสองฝั่งโขงโบลิ่งนะครับที่
ท่านประธานชมรม กีฬาโบว์ลิ่งจังหวัดเชียงใหม่
นิกสันเจริญแสนนะครับเป็นประธานโบลิ่งเชียงใหม่นะครับก็คือการจัดงานในวันนี้ก็คืองานการแข่งขันกีฬาโบลิ่งสัมพันธ์สองฝั่งโขงนะครับซึ่งเป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด เชียงใหม่เราเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็ นักกีฬาก็จะมีมาแข่งกันทั้งหมดประมาณเจ็ดทีมนะครับเจ็ดทีมก็คือเจ็ดชมรมก็จะมีทางลาวก็จะมี เวียงจันทร์จำปาสักแล้วหลวงพระบางซึ่งหลวงพระบางวันนี้ติดติดเรื่องของภารกิจเขาไม่สามารถมาได้นะครับส่วนทางไทยก็จะมีชลบุรี มีเชียงใหม่ มีขอนแก่นแล้วก็อุดรธานีนะครับ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยจะแข่งขันแบบ พบกันเกือบทุกทีมโดยใช้คะแนนรวมแต่ละทีมเพื่อชิงถ้วยใหญ่นะครับคะแนนรวมแต่ละทีมก็เกิดจาก แต่ละคนสะสมคะแนนในแต่ละเกมแล้วก็รวมกันถ้าได้คะแนนรวมเยอะที่สุดก็จะได้ถ้วยใหญ่แล้วก็ประเภทเดี่ยวประเภทคู่ประเภทสาวนะครับ แล้วก็ ครั้งต่อไปเนี่ย เราประชุมกันล่าสุดนะครับก็คือจะจัดกันที่หลวงพระบาง นะครับซึ่งก็จะไปเจอกันที่นู่นในครั้งต่อไป ครับภาพระหว่างไทยกับลาวนะครับเรื่องของโบลิ่งเนี่ยก็ เป็นสัมภาษณ์สัมพันธภาพที่ดีต่อกันเพราะว่าปกติเราจะจัดที่ไทยสองครั้งเราไปที่ลาวหนึ่งครั้ง ที่ลาวเขาก็จะต้อนรับเราอย่างดีเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางที่พักอาหาร นะครับเขาก็จะต้อนรับเราอย่างดีแล้วก็มีสัมพันธภาพดีเสมอมาจนถึงปัจจุบันนะครับ